ในเมืองอันเช้าที่สดใส ซึ่งดวงจันทร์เต็มดวง แล้วคนเขียนกันมากมาย แต่ผมก็ไม่ใช่คนทั่วไป แต่เป็น สวัสดีครับทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมนะครับคือต้นกล้า แต่ต้นกล้าในเวอร์ชันนี้ดูแปลกไป เพราะว่ามันจะมีไอ้สายฟ้านี้มันมีชื่อว่า อะไรนะ TITAN Speakerman นะครับ อ่านถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับ แต่ Speakerman ก็คือ Speakerman นี่แหละ ซึ่งเราจะทำการเป็น Speakerman ไป ปล้นบ้าน ซึ่งคนที่เจอผมนั้น ปกตินั้นผมจะเป็นคนดี แต่สิ่งที่ทุกคนอาจจะยังไม่รู้คือ ไอ้สายฟ้าแบบนี้ แสดงว่าโดนสะกดจิตแน่นอน ใช่ครับผมโดนสะกดจิต และปกติไอ้ Speakerman มันต้องใหญ่กว่านี้นะ แต่ผมใหญ่สุดได้เท่านี้ ใน Roblox ผมทำการใหญ่สุดแล้วนะ โอเคเราไปเลย เฮ้ย ไอ้ดำๆนี่คืออะไร ใช่เพื่อนหรือเปล่า น่าจะใช่นะ บ้านหลังแรกนี่ไง เดี๋ยวผมขอเตรียมระเบิดแล้วก็ถุงนอน เอ๊ะ คิดว่าบ้านนี้ดีกว่า ด้วยความที่ผมตัวเล็ก เอ๊ะใครมันยิงปืนวะเนี่ย โอ้โห ด้วยความที่ผมตัวเล็ก ผมก็ เอ้ย ผมตัวใหญ่ ผมก็เลยเดินช้า โอเค แบบนี้ต้องใช้นอน ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าอัปเดตอะไรบ้าง แต่ที่รู้ก็คือต้องอัปเดต ไหนล่ะ ว้าว โอ้ ในหน้าตู้เซฟบ้านหลังนี้ผมยังไม่เคยไปเลย บ้านดูหรูหราหมาเห่าจริง ด้วยที่ผมยังไม่รู้เลยว่าบ้านมันอยู่ไหน ว้าว อันนี้คือทะเล ทะเลแล้วก็ Speakerman ก็มา โอเค อยู่ในห้องนี้หรือเปล่า และทำไมในห้องน้ำสงสัยจังว่าทำไมเขาไปติดไฟ หรือว่า เอ้ยไปนั่งส้วมดีกว่าเอ้ยรำคาญเสียง รำคาญไอ้แสงนี่จัง แล้วก็ เอ้ยพาลูกอาบน้ำดีกว่าฮะใครมาเจ้าของบ้านมาเหรอ ไม่นะ no ว่าเลย เออเลย นาย สวัสดีนาย นายรู้จัก Speakerman ปะ เอ้าหายไปไหน โอเค โอเค เฮ้ยทำไมมันบ้านเหมือนกันงั้นอย่างแรกคือผมไม่ปล้นบ้านไอ้ที่เป็นแบบนี้ จะได้เปิดใหม่หรอ ไม่น่าเปิดใหม่นะ นี้บ้านนี้ผมจำได้เลยว่าตู้เซฟอยู่ตรงไหน ถ้าตัวเล็กก็ดีนะ งั้นปรับตัวเล็กดีกว่าจะได้วิ่งได้ไว ผมเชื่อว่าตัวเล็กน่าจะวิ่งไวนะ วิ่งไวจริงด้วยวิ่งไวกว่าตัวใหญ่อีก ตอนนี้ผมไม่ลีลา ผมจะรีบไปเลย เย้สวัสดีน้อง พี่กันเลย ขอให้แกยากจนเถอะ ถึงแล้วว้าวเจอ baby บ้านนี้เลี้ยง baby เยอะจังอะ Yes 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 จะจบบ้านนี้ผมก็รู้แล้วว่า บ้านนี้ เป็นยังไง ตู้เซฟผมจำได้นะว่าอยู่แถวๆนี้ เอ้า งั้นผมต้องใช้ถุงนอนใหม่ อีกวัด ใช่ เข้าไปได้ไหม เย้ได้เข้าแล้ว การตัวเล็กเป็นสิ่งที่ดีที่สุด แต่จะไม่ ทีนี้ปล้นบ้านแบบชิวๆสบายๆขอบคุณด้วยนะเนอะแก ขอบคุณด้วยนะแก บ้านนี้ผมก็จำได้นะว่ามีตู้เซฟอยู่แถวๆนี้ ประตูเปิดเองเหรอ ว้าวขอบคุณที่ด้วยแหละที่นายไม่ล็อกประตู สวรรค์ของชีวิต นี่ไปเย้ ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า ฮ่า ไปว่าบ้านนี้ ผมเคยปล้นนะ อ๋อเคยปล้นแล้ว อันนี้บ้านที่มัน อันนี้จำไม่ได้ว่าตู้เซฟอยู่ไหนแต่ที่รู้ก็คือ รอให้เขา ไปก่อนเพราะฉะนั้น เฮ้ยหวัดดีหนูหวัดดีไอ้หนูฉันคือ Speakerman นะ หล่อเท่ปะล่ะ หล่อเท่ปะล่ะไอ้หนู ไอ้หนูฉันหล่อเท่ปะล่ะ โอเคไปปล้นบ้านอื่นดีกว่าบ้านนี้นี่ไม่รู้ โอเคงั้น ตอนนี้ โอกาสนี้แหละ แฝงตัว ถ้าเป็นอดัมตับเป็ดก็ดีนะ แต่ตอนนี้แฝงตัวอยู่ <laughs> แต่สิ่งที่ยากก็คือ ถ้าเราจะเปิดปิดประตูเนี่ย มันเป็นสิ่งที่แย่ที่สุดในโลกเพราะว่าดูนี่สิ เฮ้ยถุงนอนก็ไม่ได้เชื่อ รู้แล้วผมมีอะไรเดียแต่ อ้า อ้า เอ้ยบาย บายด้วยเลย บาย บาย คือคลิปนี้ยังไม่ลาตัวแต่ ท่านผู้ชมครับ อะไรผมไม่ตั้งชื่อ เจ้า ว้ามันเดินไปหาผมด้วย มีบ้านอีกไหม โอเคไม่มี บ้านนี้ น่าจะเป็นบ้านใหม่นะ โอเคก่อนที่จะไปขอดูก่อนว่า มีบ้านใหม่ มันคือบ้านใหม่จริงๆไหม ต้องมาทดลองก่อน ไปที่ล่างสุด โอเคดูว่าจะใช้บ้าน นี่ไงบ้านใหม่ บ้านใหม่โสโครกขึ้น มีโสโครกด้วย ไหนถ้าเราจะเสื่อมเนี่ย ดักรอไว้เลย ถ้าส้วมมา นี่ โอเคขอนั่งส้วมก่อน ก็สำหรับวันนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อน ผมมานั่งส้วมก็เพราะว่าถ้า Skibidi Toilet โผล่ออกมา กัดตูด โอเคผมก็ทำภารกิจบางอันก็สำเร็จโดนแบนไปหลังหนึ่งแต่ก็สำหรับวันนี้ครับขอตัวลาไปก่อน